สวัสดีครับ มื้อนี้สิมา แชร์ปัญหาหนึ่งครับ ปัญหาไก่ ไข่บ่ฮู้รังครับ มื้อนี้มี ไก่แม่หนึ่งนะครับ มันเบาะลูกออกมาได้สองโตยามเช้า ผมย่างไปเบิ่งยามเช้า มันเบาะได้สองโต คือสิโตนี้กับโตนี้แหละครับ บัดนี้ ผมบ่ได้ ไปเบิ่ง เพราะว่าก็ปกติมันก็ ฟักอยู่แล้วของมันก็ว่าสิ ให้มันฟักจน เบิดทั้งรังแล้วจั่งสิเอาลงก็กะว่า มื้อแลงเพราะว่ามันสับไข่ไว้เบิดแล้ว ไข่มี12หน่วย มื้อแลงก็คือสิ สามารถปลงลงได้ บัดนี้ มันก็มีไก่แม่หนึ่งกำลัง ก๋อยย่างหารังสิไข่ ผมก็บ่ได้เอะใจว่ามันสิไปซ่อน รังนี้นะครับ บัดนี้ผมไปเบิ่ง สวยๆแล้วผมไปเบิ่ง ว่ามัน เบาะได้จักโต ไปเบิ่งผัด ไก่แม่ที่มันฟักอยู่แล้ว ถูกไก่แม่ใหม่ ที่กำลังหาไข่เนี่ย ไล่ลงแล้วก็ตีหน้าบาดนะครับ ส่วนไก่ในรังที่มันเบาะ ก็ ถูกสับ สับหัวเลยครับ มีแต่ ถูกสับหัว ตัวที่ตาย ส่วนตัวนี้ก็ยังบ่ทันตาย ขนบ่ทันแห้งดีซ้ำน่าสิกำลังออกจากไข่ใหม่ บ่ทันตายก็น่าสงสารอยู่ครับ แต่ว่า เฮ็ดจั่งใดบ่ได้ดอก ก็ คือสิรอไว้ มีแต่สิ ท่ามันตายเองเท่านั้นล่ะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่ารังเป็นจั่งใด ที่จริงรังก็ว่างอยู่ตั้ง10กว่ารังครับ แต่ว่ามันบ่ไปไข่ มันผัดอยากไข่ใส่รังนี้ ก็ ตอนแรกก็เห็นก็เครียดอยู่ครับ ว่าพออยากฆ่า แกง กินพู้นล่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ ครับนี่พามาเบิ่ง รังไก่ครับ รังที่ว่าก็คือรังนี้ครับ รังนี้ ตอนนี้น่าสิบ่ออกอีกแล้ว เพราะว่ามันสับไข่แล้ว ออกมาอีกแล้วตัวหนึ่งครับ ก็ นอกนั้นก็ไข่มันก็ สับแล้วนะครับ มีสับหลายหน่วยแล้ว อย่างเช่นแบบ มีสับแบบนี้นะครับ เริ่มแตก เริ่มสับไข่ละ ตัวนี้มีห้อยน้อยๆนี่ครับ ตัวนี้ก็ มีฮอยน้อยๆก็ ตัวนี้ แตกละ ตัวนี้ก็มีฮอยจับน้อยๆ ก็ อีกจักหน่อยก็สิบ่เบิด มื้อเช้าผมก็เห็นมันออกจากไข่นี่สองโตแล้วก็ มีรัง ไว้ บัดนี้ ส่วนแม่ที่มันสิมาไข่ซ้อนนะครับนี่รังก็ยังว่างหลายอยู่ครับนี่ตัวนี้ก็ว่าง3รังอยู่หม้องนี้ บัดนี้อีกรังที่เหลืออยู่ทางพี้ก็ ว่างหลายครับ ทางนี้ก็ว่างอยู่4รังครับ ที่บ่ทันไข่ ทางนี้ก็ว่างอยู่7รัง ผมก็เลย จับไก่แม่ที่ มันสิไปไข่ซ้อนเขานี่ เอามามัดไว้นี่ก่อนครับเพราะว่าผมย้านมัน สิไป ซ้อนรังพวกที่ไก่แม่ ฟักอยู่แล้วอีก ไก่แม่นั่นก็ฟัก แม่นี่ก็ฟัก อยู่ใกล้ๆนี่ก็ฟักผมก็ย้านมันมาซ้อนกันอีกผมก็เลยจับมัดไว้ก่อน ไว้ให้มันไข่ใส่นี่ล่ะถ้ามันไข่บ่รู้เลยมันบ่ไข่ หรือว่ามันไข่ไปทั่วทีปผมก็สิ จับออกไป เอาไข่ที่มันไข่ออกแล้วไปใส่รังที่มัน เริ่มฟักใหม่ นี่ก็ เป็นวิธีจัดการ แล้วก็แชร์ประสบการณ์ให้รู้ครับว่า ไก่มันไปญาดแล้วก็ ปกติเห็นแต่ไข่ซ้อนกันครับตัวนี้เรา สิไปซ้อนกับไก่แม่ที่มันฟักอยู่แล้ว ก็เลยสร้างความเสียหายให้ไก่นะครับ ไก่ที่กำลัง เกิดกำลังบ่อใหม่ ครับผมก็ เอาประสบการณ์มาฝากนะครับเพื่อพี่น้องได้ สังเกตไก่ได้ดูแลไก่ เพื่อสิให้ไก่รอดบ่ถูกไก่แม่อื่นมาจิกตาย ครับผมขอบคุณที่รับชมครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ